สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับรายการที่จะนำเสนอประเด็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงประเด็นที่ชาวกรุงเทพมหานครจะต้องรับรู้แบบเจาะลึกรอบด้านและทุกประเด็นนะครับวันนี้อยู่กับผมรพัฒน์สิทธิ์นะครับและเรามีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยตอบคำถามกับเราในทุกประเด็นเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องของโรคมะเร็งนะครับถ้าพูดถึงคำว่ามะเร็งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะร้องยี้แล้วก็ส่ายหน้าไม่อยากจะได้ยินแต่ว่าปัจจุบันนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องศึกษาหาความรู้เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะครับและหัวข้อของเราวันนี้มะเร็งชนิดอะไรเราจะมาพูดกันถึงมะเร็งปากมดลูกซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันมะเร็งชนิดนี้มีวัคซีนขึ้นมาป้องกันแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยหาความรู้นะครับกับท่านผู้อำนวยการกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับนายแพทย์วงศ์วัฒน์ลิ้วลักษณ์นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติให้การให้ให้เกียรติรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม
ก่อนอื่นอยากไปเริ่มต้นกันก่อนว่าโรคมะเร็ง จริงๆแล้วมะเร็งปากมดลูกมันเกิดขึ้นมาจากอะไรครับ
คือแต่เดิมนะครับในอดีตเนี่ยเราไม่เคยรู้สาเหตุมาก่อนฮะหลายคนก็บอกว่าอาจจะเกิดจาก
ครับ
เป็นโรคกรรมพันธุ์นะฮะและหลายครั้งเราก็บอกว่าเราไม่ทราบสาเหตุนะครับจนกระทั่งมามีการศึกษา โดยนายแพทย์ เฮอราซูเฮาเซนนะเป็นชาวแพทย์ชาวเยอรมัน
ครับ อืม
ค้นพบมีการศึกษากันต่อเนื่องครับจากผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งจนกระทั่งเราพบว่าไอ้มะเร็งปากมดลูกที่เราเคยคิดว่ามันเป็นโรคที่มันเป็นกรรมพันธุ์บ้างมีสาเหตุอย่างอื่นบ้างมันจากการมันเกิดจากการติดเชื้อครับเป็นการติดเชื้อไวรัส
ครับ อืม
เอช พี วี
ครับ
หรือถ้าจะเรียกเป็นก็คือ Human Papilloma Virus ครับซึ่งเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับ
ครับ อืมถือเป็นการค้นพบครั้งแรก
นะอันนั้นก็ ครั้งสำคัญเลยฮะอันนี้ถือว่าเป็นคนพบครั้งครั้งสำคัญเพราะว่านายแพทย์ท่านนี้ก็ได้รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในปี
อืม
สี่สิบแปด นะฮะแล้วพอในปี ห้าสิบเอ็ด ก็ได้รับรางวัล Nobel Prize นะจากการค้นพบของนายแพทย์ท่านนี้ครับเพราะมันทำส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการที่จะ
ครับ ครับ
คิดค้นเรื่องวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในระยะเวลาต่อมาครับ
อืมครับมีความเปลี่ยนแปลงในวงการแพทย์ยังไงบ้างครับหลังจากคุณหมอท่านนี้ได้ค้นพบวัคซีนตัวนี้ขึ้นมา
ครับผมจริงๆแล้วพอเราค้นพบว่า โรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อนะครับนั่นก็หมายความว่าไม่มีหนทางที่จะคิดค้นวัคซีนนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าโรคติดเชื้อหลายโรคนะครับเราสามารถ เรียกว่ากำจัดออกไปเลยได้นะครับ โดยใช้วัคซีน
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นโรคฝีดาษในอดีตนะเราก็ใช้วัคซีนในการกำจัดโปลิโอในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็น่าจะหมดไปจากโลกนี้นะครับ เราก็ใช้วัคซีนโปลิโอ
อืม ครับ
นะครับนั้นพอเราทราบว่า มะเร็งปากมดลูกก็เกิดจากการติดเชื้อ มีการพิสูจน์ชัดเจนว่าเกิดจากการติดเชื้อ เอช พี วี จึงนำไปสู่การคิดค้นค้นคว้า จนกระทั่งสามารถคิดวัคซีนขึ้นมาสำเร็จนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้เราสามารถป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้โดยโดยที่แทนที่จะเราจะมา เจอว่าเป็นโรคแล้วมานั่งมารักษา ซึ่งแน่นอนเราคงเสียค่าใช้จ่ายสูงนะฮะแล้วบางท่านก็แม้กระทั่งว่า อาจจะไม่สามารถรักษาได้นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงโฉมของโฉมใหม่และเป็นการพลิกโฉมของการดูแลในเรื่องมะเร็งนะครับครับผม
อืม ครับ ครับลักษณะของการติดเชื้อ เอช พี วี คุณหมอ ติดเชื้อยังไงครับ
คือ เอช พี วี เนี่ยมันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ แต่เดิมเนี่ย เราเข้าใจว่า ไวรัสชนิดนี้ทำให้เกิดโรคหูดหงอนไก่ นะครับซึ่งจะเป็นตรงอวัยวะเพศนะครับ
อืม
หรือตรงทวารหนัก
ครับ
นะตอนนั้นเรารู้มาก่อนแล้วฮะแต่เราเพิ่งมารู้โดยนายแพทย์ชาววันท่านนี้เนี่ยที่รู้ว่ามันเป็นต้นเหตุของมะเร็งปากมดลูกด้วย
อืม
นะครับ ฉะนั้นพอมีพอ การติดต่อก็เป็นการติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ แต่จริงๆแล้วไวรัสชนิดนี้เนี่ย มีมีความคงทนค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
จากการสัมผัสมันเราอาจจะเกิดจากการสัมผัสก็ได้นะครับ แต่อาจจะเจอน้อยฉะนั้นเราอาจจะเจอ
อืม
เชื้อตัวนี้อยู่ตรงบริเวณผิวหนังได้ เคยได้ยินข่าวที่เราเคยเห็นหนังสือพิมพ์ว่าตามห้องน้ำตามโถสุขภัณฑ์ต่างๆ ที่เขาพบว่ามีการเอาไป เอาเชื้อไปดูนะเอาตรงบริเวณโถสุขภัณฑ์ที่นั่งอยู่นั่นนะแล้วบอกว่าเจอเชื้ออย่างนี้
ที่นั่งชักโครกครับ
จริงๆมันเจอเชื้อได้นะ
อืม
แต่ว่าโอกาสติดทางนี้ก็ได้น้อยนะส่วนใหญ่เอาเป็นว่าติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นหลักนะครับ
ครับ อืม ครับ
ครับผม
ลักษณะที่เกิดขึ้นก็ติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างที่บอกไป
ครับผม
เชื้อมะเร็งปากมดลูก มันมะเร็งปากมดลูกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีวัคซีนคุณหมอ ถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ย การรักษามันยากไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะเนื่องจากว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ย หลังจากที่สมมุติว่ามีคนติดเชื้อมะเร็งปากมดลูกไปเนี่ย
ครับ
โรคมันไม่ใช่เป็นแบบ กระทันหันหรือในระยะเวลาอันสั้นนะครับมันใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงจากปกติเซลล์ปากมดลูกจากเซลล์ปกติเมื่อการมีการติดเชื้อ เอช พี วี เซลล์ของที่บริเวณปากมดลูกเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะมันจะเริ่มมีการแบ่งตัวแบบผิดปกติ
ครับ
นะครับ ทีนี้ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนที่ติด เชื้อ เอช พี วี แล้วเนี่ยจะกลายเป็นมะเร็งทุกคน เนื่องจากว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช พี วี ก็จะหายได้นะครับ
ครับอืม
หายไปได้ นะครับ แต่มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ที่การติดเชื้อมันเป็นแบบเรื้อรัง
ครับ
และมันทำให้เซลล์มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่าง แบ่งตัวผิดปกติ แบ่งตัวมากขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นมะเร็งในระยะต่อมานะครับ อันนี้คือ เป็นลักษณะของการเกิดโรคนะครับ
ครับ
นั่นหมายว่าไม่ไม่ใช่ว่าพอติดปุ๊บจะเป็นมะเร็งเลยแต่ยังไงก็ตามเนี่ย
อืม
เวลาเราติดเชื้อ เอช พี วี เข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่เหมือนกับโรคติดเชื้ออื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าเราเคยติดโรคหัดสมมตินะฮะเราติดโดยธรรมชาติร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานต่อโรคหัด
ครับ
แล้วเราก็จะไม่เป็นโรคนี้อีกเลย
อืม
นะครับ แต่กรณีของ เอช พี วี เนี่ย
ครับ
ถ้าเราติดเชื้อเนี่ยร่างกายจะไม่มีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะครับ
อืม
มันนั่นหมายความว่าถ้าเราเกิดติดแล้วเราหายได้เอง ก็อาจจะติดซ้ำได้อีก
ครับ
นะครับ เราก็ติดซ้ำได้อีก ติดซ้ำได้อีก แล้วถ้าบังเอิญเรามาอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่พูดเมื่อสักครู่
ครับ
ก็กลายเป็นการติดเรื้อรัง
อืม
เซลล์มีการเปลี่ยนแปลงแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นมะเร็งได้
ครับ
นะครับ
ลักษณะของคำว่ามะเร็งเกิดจากเนื้อเซลล์เนื้อร้าย
ใช่ครับเป็นเซลล์ปกติที่มันแบ่งตัวผิดปกติ
ที่มันผิดปกติ
อันเนื่องมาจากตัวไวรัสเข้าไปติด
ครับ อืม
นะครับ
ถ้าอย่างมะเร็งปากมดลูกก็คือจะมีเอ่อก้อนเนื้อที่ผิดปกติขึ้นมา
ตรงที่ปากมดลูกครับ
เราจะรู้ได้ยังไงครับ
รู้ได้ปกติแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะบอกให้ หญิงนะฮะหญิงวัยเจริญพันธุ์นะฮะไปตรวจ
ครับ
เขาเรียกว่าตรวจแป๊บสเมียร์นะก็คือเป็นการตรวจภายในนั่นเองเพื่อค้นหาเซลล์ผิดปกติที่ปากมดลูก
อืม ครับ
ซึ่งเราก็จะพยายามให้คนให้ให้หญิงตั้งไปตรวจทุกปีนะครับ
อืม ครับ
นะระยะเวลา สองถึงสาม ปีแรกเนี่ยให้ตรวจติดต่อกัน แต่ถ้าตรวจแล้วปกติตลอด เราอาจจะเว้นเป็นทุกๆห้าปีได้ นั้นวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการตรวจหาเซลล์ผิดปกติตั้งแต่ระยะเนิ่นๆเพราะว่าถ้าเราเจอโรคมะเร็งในระยะแรกๆเนี่ยโอกาสที่จะหายเนี่ยสูงนะฮะแต่ถ้าเราเจอโรคนี้ในระยะท้ายๆในระยะหลังๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะรักษาแล้วให้หายขาดเนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ อืม
แล้วเป็นการรักษาจะยุ่งยากมากเลยนะครับเพราะต้องให้เคมีบำบัดต้องฉายแสง
ครับ อืม
อาจจะต้องมีการฝังแร่
อืม
ซึ่งอันนั้นก็จะทำให้การรักษามันลำบากขึ้นใช้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ครับ ครับ
ฉะนั้นการไปตรวจภายในหรือที่เราใช้กันทั่วไปคือตรวจแป๊บตรวจแป๊บหรือแป๊บสเมียร์นั่นเอง
ครับ
นั่นก็เป็นอันหนึ่งที่เรา จะให้หญิงจะวัยเจริญพันธุ์ไปตรวจนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยจากข้อมูลสถิติเราพบว่าหญิงไทยก็ไปตรวจแป๊บสเมียร์อย่างสม่ำเสมอนิดน้อยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ไม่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 ตรวจอาจจะด้วยเหตุว่า
ครับ
อายหรืออาจจะไม่สะดวกไม่มีเวลานะครับฉะนั้นถ้าเรา เป็นมะเร็งในระยะเริ่มแรกเนี่ยบางทีมันจะไม่มีอาการนะครับ คนไข้ก็จะเหมือนเป็นคนปกติเราจะไม่รู้เลยว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วแต่ถ้าเป็นระยะหลังๆระยะท้ายๆก็อาจจะมีตกเลือดนะฮะมีตกขาวเยอะผิดปกติ
ครับอืม อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นอาการที่จะ เริ่มต้นที่จะทำให้เราสงสัยหรือชักนำไปสู่การเอ๊ะจะเป็นมะเร็งได้หรือเปล่านะครับ
ครับ อืม
นะครับ
ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้สงสัยแล้วก็ไปตรวจอย่างที่คุณหมอบอก
ก็ต้องไปตรวจภายในใช่ครับ
ครับลักษณะของ ระยะของมะเร็งคุณหมอครับมีกี่ระยะ
จริงๆแล้วมะเร็งเนี่ยถ้าพูดถึงในตัวความผิดปกติของตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สามสี่ ระยะ
ครับ
นะครับคือเซลล์ผิดเซลล์ปกติก่อนนะอันนี้คือปกติเลย หลังจากเมื่อไรติดเชื้อมันก็จะมีเซลล์ติดเชื้ออยู่ที่ ตรงตรงปากมดลูกนะครับเซลล์ติดเชื้อหลังจากนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรอยโรคก่อนเป็นโรคมะเร็ง
ครับ อืม
นะถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่าซินนะ
ครับ
ซีไอ เอ็น ก็จะมีซินหนึ่งซินสองซินสามนั่นก็คือเซลล์มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่มันอยู่ในระยะที่กำลังก่อตัวนะครับหลังจากนั้นมันก็สู่ระยะเป็นมะเร็ง
อืม
นะนี่ก็คือระยะที่สาม
สาม
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นมะเร็ง มะเร็งระยะสามนี่อาจจะยังไม่ลุกลามนะครับแต่ถ้ามะเร็งถัดไปก็คือมะเร็งระยะลุกลามก็คือออกนอก ไปยังจุดอวัยวะอื่นๆอวัยวะข้างเคียงอันนั้นคือการเปลี่ยนแปลงระยะของการเปลี่ยนแปลงเซลล์มะเร็งเซลล์ปากมดลูกนะครับ
อืม ครับ
จากเซลล์ปกติเป็นเซลล์ที่มีการติดเชื้อ
อืม
นะครับเป็นรอยโรคก่อนระยะมะเร็ง
ครับ
แล้วสุดท้ายก็เป็นมะเร็งก่อนระยะลุกลามและเป็นมะเร็งระยะลุกลามนะครับแต่
ครับ ระยะเวลา
พวกนี้กินเวลาเป็นสิบปีครับ
ทั้งหมด โอ้
หลายปีฮะใช้เวลาเป็นสิบปี
แสดงว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่านอกจากจะไปตรวจ
เอ่อมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงใช่นอกจากเราไปตรวจนะครับใช่ครับ
ครับ มีวัคซีนขึ้นมาลักษณะนี้ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับวัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะครับ วัคซีนมะเร็งปากมดลูกที่จริงมันคืออะไรและมีกี่ชนิดครับ
ครับผมตอนนี้วัคซีนที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับหรือจะเรียกว่าทั่วโลกก็ได้นะครับก็คือมีอยู่สองชนิดนะครับก็คือมีวัคซีนของชนิดสองสายพันธุ์กับชนิดสี่สายพันธุ์
ครับ ครับ
จริงๆแล้วตัวไวรัส เอช พี วี เนี่ยมีกว่าร้อยสายพันธุ์นะครับ
โอ้โห
ซึ่งเราสามารถจะแบ่ง ไอสายพันธุ์ของ เอช พี วี เนี่ยถ้าจะแบ่งง่ายๆก็คือแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
ก็คือกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง นะครับเป็นความเสี่ยงสูงหมายความว่าเป็นกลุ่มที่เมื่อไหร่ติดเข้าไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เกิดเป็นมะเร็งนี้สูงเป็นพูดง่ายๆเป็นไวรัสที่ก่อมะเร็งละเอาง่ายๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีเด่นๆเลยก็คือสายพันธุ์ที่สิบหกกับสายพันธุ์ที่สิบแปด
ครับ อืม
สองตัวนี้เนี่ยก่อให้เกิดมะเร็งประมาณ เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งทั้งหมด
ครับ
ที่เกิดจากเชื้อ เอช พี วี จะเป็นสองสายพันธุ์นี้นะฮะแต่อีกกลุ่มหนึ่งถ้าจะแบ่งง่ายๆอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำคือเป็น
อืม
เอช พี วี ที่ไม่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งแต่ทำให้เกิดโรคอื่นๆเช่นโรคหูดหงอนไก่อย่างที่ได้กล่าวไว้ซึ่งตอนนี้ก็คือมีสายพันธุ์
ครับ อืม
ที่เด่นๆก็คือหกกับสิบเอ็ด ฉะนั้นวัคซีนณวันนี้ในในประเทศไทยหรือในโลกนี้ที่ใช้อยู่ก็จะมีอยู่สองยี่ห้อกันนั่นเองนะฮะก็คือชนิดสี่สายพันธุ์
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะมี วัคซีนที่สามารถป้องกันสายพันธุ์สิบหกสายพันธุ์สิบแปดสายพันธุ์หกและสายพันธุ์สิบเอ็ดก็คือป้องกันทั้งมะเร็งปากมดลูกและป้องกันโรคหูดหงอนไก่
อืม ครับ
ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นมะเร็งเอ่อเป็นวัคซีนสองสายพันธุ์คือมีเฉพาะสิบหกกับสิบแปด นะครับ ก็ป้องกันเรื่องมะเร็งปากมดลูกเป็นหลักนะครับ
ครับ
แต่ไม่ได้มีตัวที่ครอบคลุมเรื่อง โรคหูดหงอนไก่ด้วยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยอย่างที่เราทราบนะครับว่าเนื่องจากสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคเนี่ยมันมีเป็นร้อยร้อยสายพันธุ์นะครับแล้วสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงก็มีไม่ใช่เฉพาะสิบหกกับสิบแปดมีอีกหลายสายพันธุ์แต่มันยังเป็นส่วนน้อย
อืม ครับ
ดังนั้นเราก็มีการพบว่าการฉีดวัคซีน ต่อสายพันธุ์ สิบหก หรือ สิบแปด บางทีมันก็จะทำให้ภูมิต้านทานมันข้ามสายพันธุ์
อื
พอได้
ม
คือฉีดป้องกัน สิบหก สิบแปด แต่มันอาจจะข้ามมาเป็นสายพันธุ์ สามสิบเอ็ด สามสิบสาม อื่นๆได้อีกนะฮะ พอได้นะครับ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับผม
ครับ การป้องกันของวัคซีนถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมตินะครับที่เราได้พูดเอาเอาเอา สิบหก กับ สิบแปด นะครับเพราะว่าสองวัคซีนทั้งทั้งสองสายพันธุ์และสี่สายพันธุ์เนี่ยมี
ครับ
ป้องกันสายพันธุ์ทั้ง สิบหก สิบแปด ทั้งสองตัว
ครับ
นั้นถ้าเราฉีดวัคซีนสองตัวนี้เนี่ย มันป้องมันสามารถสร้างภูมิต้านทานเพื่อป้องกันการติดเชื้อต่อสายพันธุ์ สิบหก สิบแปด เนี่ย เรียกว่า เก้าสิบสาม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืม
แต่เนื่องจาก สิบหก กับ สิบแปด เป็นเหตุของการเกิดมะเร็งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าเราฉีดวัคซีนนี้ก็อย่างน้อยป้องกันต่อ สิบหก สิบแปด ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของของมะเร็งปากมดลูกก็ป้องกันได้เกือบเกือบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
นะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นะโดยประมาณ
มะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวใช้กับมะเร็งอื่นๆได้ไหมครับวัคซีนนี้
อ๋อไม่ได้ครับ เนื่องจากว่า จริงๆ เอช พี วี เนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวแล้วนะฮะมันมีหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็ก่อโรคแต่แต่ละแบบ
ครับ
นั้นมันขึ้นกับว่าในตัววัคซีนชนิดนั้นที่เราผลิตขึ้นมาเราใส่ เป็นสายพันธุ์ตัวไหนเข้าไปในวัคซีน มันก็จะป้องกันสายพันธุ์นั้นๆ ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย
ครับ
วัคซีนมะเร็งป้องกันมะเร็งปากมดลูกที่ได้กล่าวไว้เนี่ยคงจะมีสายพันธุ์เยอะขึ้นในวัคซีน
อืม
ซึ่งตอนนี้มีแค่สองกับสี่สายพันธุ์ใช่ไหม
ครับ
อนาคตอาจจะมีเก้าสายพันธุ์ ซึ่งคิดว่า
ครับ
คงจะมาในระยะเวลาอันใกล้ครับ
ครับ
ครับ
นี่คือช่วงแรกเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าใคร ยุคไหนวัยไหนที่ควรที่จะต้องฉีดวัคซีนนี้นะครับคุณหมอสักครู่หนึ่งพักสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับช่วงแรกเราได้ทราบไปนะครับว่าวัคซีนมะเร็งปากมดลูกนั้นมีคุณสมบัติยังไงนะครับแล้วก็สาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกนั้นทำไมถึงเกิดและเกิดขึ้นมาเพราะอะไรได้ทราบไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับว่าฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกต้องฉีดให้กับวัยไหนช่วงไหนบ้างพักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นต่อครับ
ครับผม